นี้เวลา14นาฬิกา49นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิวิวันวารีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศโอกาสนี้ท่อประเนตนก,การจัดแสดงหนังสือพระนิพนธ์และหนังสือทรงแนะนำอาทิ์ The Princess Dog Diary บันทึกคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงของเจ้าหญิงหนังสือพระนิพนธ์ที่ทรงถ่ายทอดเรื่องราวของคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงพันยอกเชียเทีรี หนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai t e x t ซ์ไ Trend Book ซึ่งส่งรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทยและเทรนด์แฟชั่นระดับโลกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบ ช่างทอผ้าชุมชนและผู้ประกอบอาชีพทุกสาขาและหนังสือดอนกอยโมเดลรวบรวมข้อมูลการพัฒนากลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยอำเภอพันานิคมจังหวัดสกนลนครหมู่บ้านทอผ้าย้อมครามและย้อมสีธรรมชาติตามแนวทางของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกโครงการที่เกิดขึ้นตามแนวพระดมริ นำรูปแบบของการพัฒนาคุณภาพการย้อมผ้าทอผ้ารวมทั้งการพัฒนาแบรนดิ้งและส t ตอร t e l l i ี่เทลลิงมาเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าในระยะยาวเพื่อให้ชุมชนมีไรายได้และช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืนจากนั้นเสด็จเข้าห้องประชุม ทรงบรรยายพิเศษแก่ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสาเหล่าทัพและข้าราชการที่จะไปประจำการในต่างประเทศพร้อมคู่สมรสซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดหลักสูตรฝึกอบรมเป็นประจำทุกปีเพื่อเพิ่มพูนความรู้ พัฒนาทักษะที่จำเป็นและสร้างทัศนคติที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศในฐานะผู้แทนทางการทูตและผู้แทนประเทศเพื่อให้การปฏิบัติงานราชการมีประสิทธิภาพทันเหตุการณ์ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงในบริบทโลกตลอดจนร่วมกันเป็นทีมประเทศไทยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติดูแลประชาชนคนไทยในต่างประเทศรวมทั้งระเบียบปฏิบัติและพิธีการทางการทูตในด้านต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรฝึกอบรมคู่สมรสซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการด้วย โอกาสนี้พระราชทานคำแนะนำถึงการปฏิบัติตนในฐานะเป็นผู้แทนทางการทูตและผู้แทนประเทศอาทิการแต่งกายทรงแนะนำให้แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยที่เน้นสีธรรมชาติเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมและแสดงอัตลักษณ์ของชาติไทยการเข้าใจพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระราชวงศ์โดยนำเสนอเรื่องราวโครงการพระราชดำริที่เหมาะสมไปเผยแพร่ให้กับประเทศนั้นๆรวมทั้งมีพระดำรัสถึงการดูแลคนไทยในต่างแดน สิ่งด่านแรกที่นอกเหนือจากการการเจอพบปะหมู่คนไทยที่เขาเห็นพวกเราแอสที่เพิ่งแล้วเนี่ยที่เราต้องช่วยเหลือเขาในทุกๆโอกาสแล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่าว่าเราก็ต้องดูแลคนท้องถิ่นด้วยเช่นคนไทยในต่างแดนหรือเป็นต้นซึ่งท่านหญิงบอกเขาว่าอย่าพิงเขานะเขาจะเป็นยังไงไม่ใช่คนไทยในต่างแดนอ่าที่เป็นรุ่นปู่รุ่นย่าละ ต่อไปนี้นอยากให้ทุกคนช่วยสลแล้วก็ดอกจันเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ก็สำคัญนักเรียนไทยลูกครึ่งไทยนักเรียนไทยที่เป็นทุนกออนักเรียนไทยที่เป็นทุนส่วนตัวเราต้องเข้าใจเขาแล้วเราต้องแค์เขามากๆหลายๆปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มองนักเรียนไทยกลุ่มนี้เลยมันก็อาจจะเอียงๆกันไปบ้างแต่หนิคิดว่าถ้าเราไม่อทอดทิ้งเขาเราเข้าใจเขา เขาจะมาอยู่ข้างเราที่ดีแล้วเขาก็จะมีงานอะไรใครเรียนต่ออะไรบางคนเนี่ยเรียนได้ดนตรีมาช่วยงานสถานทูตแล้วก็ให้น้ำจิตน้ำใจกันนิดนึงอาหารไทยคือสิ่งที่เป็นเหมือนเป็นโฮมฟู้ดของเขาอ่ะหรือแม้กระทั่งบางคนรู้สึกว่ามีปัญหาอยากกลับไปไม่มีงานหรืออะไรต่างอ,อะไรที่เราสามารถม่เกิดเอฟเฟอร์มีคอ r ฟ a ร์ e มีอะไรให้มันสามารถช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ต่างแดนได้ทนอคิดว่ามันสิ่งที่ดีมาก